ค่ะวันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆค่ะอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกแก้วศลิสานะคะสวยๆเลยนะคะนี่นะใส่เหรียญที่หลังได้นะคะนี่ค่ะเรามาทำกันค่ะวันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาวหกสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้นและริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาวสามสิบเซนติเมตรค่ะสองสีสีละแปดเส้นค่ะเรามาเริ่มกันนะคะเริ่มจากริบบิ้นความยาวหกสิบห้าเซนติเมตรนะคะเราจะพับเข้ามาให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรแบบนี้เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะเอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะเส้นที่หนึ่งค่ะจับมาเส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่งเส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สองเส้นที่สี่ค่ะสอดมาในรูที่หนึ่งค่ะอ้าออกค่ะรวบเส้นที่สามขึ้นมานะคะดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้เอาเส้นที่หนึ่งพับเฉียงขึ้นด้านบนค่ะเส้นที่สองพับเฉียงลงมาเส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะเส้นที่สี่ค่ะพับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะจับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้นี่ค่ะเราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะคะเส้นที่หนึ่งค่ะจับขึ้นมาเส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่งเส้นที่สามทับเส้นที่สองเส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะนี่นะคะเราจะได้ริบบิ้นนะคะสี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้มือช้อนที่ฐานไว้ค่ะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนไว้นะคะต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลงเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะเอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนเส้นล่างสุดทิ้งลงเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะเอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะนี่นะเราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายแบบนี้ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลงเส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะสอดเข้าไปในรูที่หนึ่งเส้นถัดมาสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สองเส้นสุดท้ายค่ะสอดรูที่หนึ่งค่ะทะลุรูที่สามไปนะคะรวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ค่ะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะนะคะจับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะพาดข้ามหกเส้นมานะเราจะเหลือริบบิ้นหนึ่งเส้นนะคะใกล้ๆตัวเราอยู่แบบนี้นะจับพาดข้ามมาค่ะหกเส้นมานะคะนะนี่ค่ะเราก็จะได้แบบนี้เส้นถัดมาค่ะจับโค้งมาวนรอบเส้นที่หนึ่งนะคะสอดรูนี้ค่ะนะคะเส้นถัดมาค่ะสอดรูที่หนึ่งลอดสองเส้นมา เส้นถัดมา สอดรูที่หนึ่งลอดสามเส้นนะคะ เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะลอดสี่เส้นมา นี่ค่ะจับพัดมา สอดรูที่หนึ่งลอดห้าเส้น นะคะเส้นสุดท้ายนะคะ สอดรูที่หนึ่งค่ะลอดหกเส้นมานะคะ เสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ค่อยๆดึงไล่มาทีละเส้นนะคะ นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็สอดลอดสามเส้นไปค่ะหนึ่ง สอง สามนะคะลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ จับริบบิ้นพับมาด้านหลังค่ะ พับมาด้านนี้นะคะสอดรูถัดมานี้นะลอดสามเส้นไปนะคะ นี่ค่ะ พอเสร็จแบบนี้นะคะเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ สอดลอดกลับไปเก็บนะคะ ค่ะ แล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สามสิบเซนติเมตรค่ะ สองสี สีละแปดเส้นนะคะ นะ เอาสีขาวไว้ด้านล่างนะคะ สีเหลืองไว้ด้านบน จับปลายริบบิ้นให้เสมอกันนะ ก็สอดลอดสามเส้นไปค่ะ นะ เราได้แบบนี้นะคะ เราก็พลิกกลับมาด้านนี้ จับริบบิ้นขึ้นมาค่ะ พับมาด้านนี้นะคะ ริบบิ้นกลวยมาแบบนี้ สอดลงไป นะคะ ดึงล็อกลงมาแบบนี้ นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จับเส้นสีเหลืองนี้นะโค้งมาแบบนี้นะคะจับโค้งมา สอดลงไปในเส้นสีแดงนี้ นะคะดึงมาแบบนี้นะคะ นะคะ ได้แบบนี้นะคะ นะเราก็จับริบบิ้นนะคะเปิดเส้นริบบิ้นมา จับทั้งสองเส้นนะพับขึ้นด้านบนค่ะ ปล่อยลงมานะคะบิดโค้งเป็นมุมมาแบบนี้นะคะ แล้วก็จับบิดคว่ำแบบนี้ นะคะ นะคะ แบบนี้นะคะพอเสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบนนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เปิดเส้นมานะคะ จับริบบิ้นมาค่ะพับมาด้านนี้ บิดมาแบบนี้ค่ะ พับลงมาด้านหลังค่ะ นะคะ นะคะ เสร็จแล้วนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งนะคะ ให้เหลือแค่พอสอดเก็บนะคะ เสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบนค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกแก้วศลิสานะคะ สวยๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ